กลับมากันต่อในเบรกที่สองของรายการของเรานะคะมาตามคาดนะคะสำหรับ Miss Planet นะคุณผู้ชมแต่ก่อนจะไปดู Miss Planet นะคะฝากไปด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงด้วย เอ็น เค นะคะมีภูเขาและก็เคอร์ซีตินนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บนะคะใครป่วยบ่อยเป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานดูนะคุณผู้ชมนะทานเสริมเข้าไปนะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทเรามีโปรให้ด้วยนะคะโปรเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อเบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองค่ะคุณผู้ชมขานะคะมาตามคาดอย่างที่บอกนะคะสำหรับ Miss Planet นะคะซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศกัมพูชานะคะหรือแคนโบเดียนะคะชุดไทยทำกิจกรรมที่วัดอังกอร์อีกแล้วค่ะคุณผู้ชมขานะคะ Miss Planet นะคะ สองพันยี่สิบสี่ นะคะมีตัวแทนไทยก็คือน้องดินสอสีนะคะไปร่วมประกวดล่าสุดนะคะตามคาดก็จับนางงามไปใส่ชุดประจำชาติซึ่งจริงๆแล้วนี่มันคือชุดไทยนะคะยูเนสโกเขาก็บอกแล้วนี่คือชุดไทยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรกับคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าเขาก็จะอ้างว่าวัฒนธรรมใกล้กันเดี๋ยววันไหนอยู่ประกวดแถวลพบุรีประกวดแถวเขมรข้างๆเขมรสุรงสุรินทร์เราก็จะเอานางงามเราใส่ไอใส่ชุดไอ้อัปสราบ้างนั่นแหละเนาะเพราะวัฒนธรรมมันคล้ายกันห้ามมาด่านะคะห้ามด่านะคะแล้วก็มาอ้างว่าเป็นชุดตัวเองเคลมโบเดียว่าเป็นชุดตัวเองนะคะมันเป็นคือชุดไทยค่ะคนทั่วโลกเขารู้จักว่านี่คือชุดไทยนะคะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาจะอ้างว่าเราไปก๊อปปี้เขาแต่กูก็ไม่รู้จะก๊อปปี้ยังไงนะคะเพราะดูจากประวัติศาสตร์แล้วมันไม่น่าจะใช่นะคะอันนี้ขอพูดนิดนึงนะคะวันไหนแถวสุรินทร์ใส่แถวลพบุรีใส่อย่าโกรธนะคะชุดนางอัปสราเพราะว่าเราก็มีปราสาทหินเหมือนเขาใช่ไหมบุรีรัมย์ก็มีปราสาทหินลพบุรีก็มีปราสาทหินสุรินทร์ก็มีปราสาทหินทุกอย่างมีปราสาทหินหมดเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะใส่อัปสราลำด้วยเช่นเดียวกันนะคะไทยแลนด์นะคะ Miss Planet International สองพันยี่สิบสี่ ในเครื่องแต่งกายประจำชาตินะคุณผู้ชมนะคะก็เราไปดูกันนะคุณผู้ชมนะคะก็ไปถ่ายที่อังกอร์วัดอังกอร์ธมนะคุณผู้ชมนะคะก็ต่อมาทางกองประกวดก็ได้พาสาวงามแต่งชุดกาแต่งกายประจำชาตินะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นชุดนางอัปสรานะคะดอกลำดวนสัญลักษณ์ของอาคแมร์เนี่ยเขาจะเป็นดอกลำดวนนะคะชุดอัปสราเราก็ต้องยอมรับนะชุดอัปสราของอาคัมโบเดียเนี่ยชุดเขาสวยการลำอัปสราเนี่ยมันมีผ้าลำที่แบบว่าลึกลับสวยงามอันนี้พูดกันแบบตรงๆดีบอกว่าดีก๊อปบอกว่าก๊อปแต่ถ้าสวยเราก็จะชมว่าสวย ถ้าลำของเขาเนี่ยมันสวยงามอัปสราเนี่ยเขาลำสวยแล้วก็ที่ลำแถวปราสาทหงส์ปราสาทหินเนี่ยมันจะดูแบบว่าลึกลับเป็นผู้หญิงที่ลึกลับนะคะมีความงดงามนะคะตามแบบฉบับนะคะต่อเลยค่ะนะคะชุดต่อไปนะคะประเทศอะไรไทยใช่ไหมประเทศไทยนะคุณผู้ชมนะคะก็มาในชุดผ้าไทยนะคะคนต่อไปค่ะนะคะอันนี้ประเทศอินโดนีเซียชัวร์ใช่ไหมคะน่าจะใช่อินโดนีเซียนะคะน่ารักดีค่ะเออทำแปลกดีนะคะอินโดนีเซียก็โอเคความคิดดีเลิศดีนะคะเหมือนนั่งกันจริงๆแล้วใช้คนเดียวนะคะอันนี้ประเทศอะไรคะอันนี้ประเทศอะไรคะลัน ไม่ได้บอกไว้นะคะ ต่อไปค่ะนะคะ อันนี้ชุดไปเที่ยวนะคะ คนต่อไปค่ะนะคะ อันนี้ก็คือชุดแบบว่า อะไรก็ไม่รู้อะอะไรอะเออ อันนี้อะไรอะโอ้ย อ่ะต่อค่ะ อันนี้อะไรอะโอ้ตาย โอ้ย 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 เออ อ่ะต่อค่ะ เออ อันนี้ง่ายไปไหมอะเหมือนงานงานเด็กกีฬาสีอะ อ่ะต่อค่ะ รัสเซียอย่างเงี้ย เวียดนาม โอ้นึกว่าไก่ เออ เออนะคะ นี่ก็เหล่าบรรดาชุดประจำชาติในการประกวด Miss Planet นะคะ Miss Planet นะคะ ก็ การชุดประจำชาติเวลาขนเข้าไปอะรัน มันค่อนข้างจะขนยาก ต้องเอาชุดที่ใส่ได้จริงแล้วก็ขนง่าย แต่ทีนี้เนี่ยหลายประเทศเขาก็มองว่าโอ้อุตส่าห์มาแล้วเนาะ อุตส่าห์มาแล้วก็ต้องขนมาแบบเต็มเหนียวเต็มที่นะคะ เพราะว่าเป็นตัวแทนประเทศนะคะ บางคนก็ จัดประกวดขึ้นมา บางคนก็ซื้อลิขสิทธิ์มาประกวดนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ ก็ถ้าเป็นแอฟริกาเดินออกมาเราก็จะรู้ว่าเป็นชนเผ่านะคะ ส่วนมันก็มีหลายชุดนะที่ต้องเดินทางไปนอกประเทศแล้วก็ไม่สามารถที่จะ ไม่สามารถที่จะผ่านตมได้อะรัน เคยมีชุดชุดหนึ่งนะติดตรงเรื่องแบตเตอรี่อ่ะ มันต้องใช้แบตเตอรี่เลยต้องไปหาซื้อแบตเตอรี่ที่อเมริกาชุดไทยนั่นแหละชุดหนึ่งนะคะ อืมนะคะ มากันต่อเลยนะคะ คุณผู้ชมขาอะไรอะรันเนี่ย Miss Planet ยู เค เหรอ ปมลุกลานเพื่อนเพื่อนนางงาม อะไรอ่ะนะคะ ล่าสุดนะคะ Miss Planet ยู เค นะคะ โดนเจ้าของเวทีไล่ออกจากการประกวดนะคะ โดยเขาบอกว่านางเนี่ยโดนตบโทรศัพท์นะคะ ตอนที่กำลังไลฟ์สดนะคะ เราเราบอกเล่าเรื่องราวต่างๆ นางงามบอกว่าเจ้าของเวทีทิ้งนางไว้ที่โรงแรมนะคะอ๋อทิ้งนางไว้ที่โรงแรม Miss ยู เค ก็คือ United Kingdom นะคะ ยู เค ก็คือ United Kingdom นะคะ และไม่คืนกระเป๋านะคะ กับหนังสือเดินทางให้กับนางแล้วไปยึดของเขาทำไมอ่ะ มันต้องยึดด้วยเหรอหนังสือเดินทาง ไม่มีใครบอกว่านางต้องทำอะไรยังไงต่อนะคะเฮลลี่เจ้าของเวทีนะคะบอกว่าแค่ว่าต้องออกไป นางบอกในไลฟ์ว่าที่นางโดนไล่น่าจะเป็นเพราะมีเรื่องกับมิสออสเตรเลียออสเตรียขออภัยออสเตรียนะคะ และก็ออสโออีนี่กินหมดเลยนะออสเตรเลียด้วยเหรอและมิสออสเตรียขออภัยกับมิสออสเตรีย นะคะเจ้าของเวทีก็ขู่ว่าจะไล่คนที่เห็นต่างให้ออกจากการประกวดด้วยนางบอกว่าทุกคนได้ขึ้นไปบนรถบัสเพื่อไปทำกิจกรรมยกเว้นนางทั้งนี้นี่นะคะนางเป็นผู้ถูกกระทำนะคะนางบอกว่าหลังจากการประกวดจบนะคะเมื่อคืนก่อนเนี่ยนางก็โดนมิสออสเตรียเหรอตบเหรอคะแล้วก็ไปเล่าไม่เรื่องไม่จริงให้กับเจ้าของเวทีฟังเลยนางก็โดนไล่ออกไปด้วยนะคะอันนี้ Miss United Kingdom Miss United Kingdom เหรอลัน ในการประกวด Miss อะไรอะ Planet ยู เค เหรอ อ๋อเหรอ งงกับนางนะครับส่วนชาวกัมชาวเด็กชาวกัมพูชาก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในเชิงที่ว่ามิสนะครับ Planet ยู เค ก็ถูกไทยจ้างมาให้มาป่วนเอ้า โอ้ถูกไทยจ้างอีกแล้ว ยู เค อยู่ยุโรป แล้วไทยอยู่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้อยู่ติดกันแล้วไปมีเงินไปจ้าง ลูกถ้าเขาจะจ้างเขาไปจ้างเวียดนามดีกว่าไหม มีปัญหากับหนูอยู่น่ะเขาไปจ้างเวียดนามดีกว่าไหมลูกเอออย่างนั้นมันจะสมจริงสมจังมากกว่านะคะเออเขาจะไปจ้างแหมไปจ้าง United Kingdom และดูสภาพ United Kingdom อีห่าคุณว่าคองโกแองโกลา โอ้ยไปจ้างทำไมคะเสียเวลาค่ะนะคะเขาจะจ้างทำไมคะอะไรก็โยนขี้ประเทศกูหมดนะคะ เขาไม่จ้างค่ะลูกนะคะอย่างเงี้ยถ้าเขาจ้างเขาจ้างเวียดนามดีกว่าเพราะเวียดนามเขามีปัญหากับเธออยู่ล่าสุดนะคะนางเคลียร์ใจกับทางกองประกวดและได้กลับไปประกวดต่อแล้วอู้ดีใจด้วยค่ะลูกขาบุญนะคะ นางบอกว่าหวังว่าทุกคนจะสนับสนุนในองค์กรต่อไปการแก้ปัญหาคือการเข้าไปข้างหน้าและขออภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชาวกัมพูชาด้วยนะคะก่อนเบรกนะคะก็มีภาพนะคะภาพเหมือนมาฝากด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับสาวแคนโบเดียกับชุดของโอปอลสุชาตาช่วงสีอันนี้ชุดนี้ไม่ว่าไม่ได้เพราะว่า ชุดโอปอลเราพูดตรงๆนะมันก็จะคล้ายชุดของมิสฟิลิปปินส์ที่ประกวดมิสยูนิเวิร์สด้วย ชุดฟิลิปปินส์ปีนั้นจะเป็นสีทองประกวดในบ้านก็มีปีกอย่างนี้เหมือนกันนะคะประกวดในบ้านก็มีปีกอย่างนี้เหมือนกันได้ตรงแฉกกลางนะคะถ้าเกิดใครจำได้เป็นชุดสีทองปีกนกเหมือนกันค่ะนะคะมันก็เหมือนกันหมดแล้วค่ะแฟชั่นมันก็วนๆเวียนๆอยู่แค่นี้ไม่ว่ากันค่ะจะทำอะไรก็ทำทำไปเถอะค่ะนะคะใส่แล้วสวยใส่แล้วมั่นใจแล้วก็ไม่ว่ากันนะลูกนะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เอ็น เค ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูแข็งแรงนะคะด้วย เอ็น เค นะคะคุณผู้ชมค่ะใครที่ป่วยบ่อยมีผู้ข้าวเคอร์ซิตินนะคะเบาหวานความดันโรคปอดรุมาตอยด์นะคะหนึ่งกล่องมีหกสิบแคปซูลเช้ากับเย็นครั้งละหนึ่งเม็ดราคากล่องละ สองพันห้าร้อย บาทโปรสองกล่องเหลือเพียง สี่พันห้าร้อย บาทสั่งซื้อได้เลยเบอร์เดิมเลยนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก นั่นเองพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงหน้านะคะช่วงหน้านะคะศาลอนุมัติหมายจับนะคะตาสามารถใช่ไหมอ้วนๆเตี้ยๆแล้วนะอ่ะจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ